ตอนนี้ผมใช้ทีมแมนยูนะครับ
แมนยูครับเสื้อสีแดงครับเสื้อสีแดง
เสื้อสีแดงนะครับเสื้อสีแดงบ้าเริ่มเล่นกันเลยครับ
วันนี้
มาเนี่ยครับเริ่มเล่นกันเลยนะครับ
เริ่มการเคลียร์เริ่มเคลียร์ตอนนี้ผู้บรรยายคือน้องกั้นครับตอนนี้
โอ
เตะไม่ได้ครับตอนนี้จะเปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวก็ตรงนี้ ไม่เปลี่ยนครับตอนนี้
โอ้ยไลน์ผมเข้ามาโทษทีนะครับโทษทีนะครับ
ฝั่งเราอยู่ ข้างหลังใช่ป่ะ
ครับนี่นะครับแมนซี่ครับแมนซี่บุกแมนซี่บุกเดียวครับ แมนซี่ยิงครับเข้าไปแล้วครับ 1-0
ไปแล้วครับ เข้าไปแล้ว
โอ้โห สวยครับสวยครับ ดูนะครับดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับดูครับปุ๊บปุ๊บ
โกเข้ามาไม่รู้ครับ
ปึ๊บโอ้
เราจะเอาไม่ดูภาพช้าเลยกำลังบรรยาย
ไม่ต้องดูหรอกครับเสียเวลา
ตอนนี้
มาครับมาครับปึ๊บ
พอดูภาพช้าได้ปะ
ปึ๊บ
ตอนนี้ครับ ไม่ดูนะครับตอนนี้เขาไปแย่งได้หรือยังมีลาย โอ้โห ยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ส่งต่อส่งต่อส่งไปอีกคนไหมจะส่งไหมจะส่งเลย
ส่งไปให้เฮ้ยกำลัง
กับหลังแล้วส่ง
โอ้ เปิดในลึกเกินไปนะครับ
โกรับได้ครับตอนนี้
เปิดลึกเกินไปนะครับโทษทีครับ
มีคนเข้ามาข้างหลังแต่ไม่โดนนะบอโดน ข้างหลังนู้นไปป้องกันตรงนู้นไอ้ซื้อสีขาวนั่นน่ะ นั่นแหละ
โอ้แมสซี่โดนแย่งครับ
นะครับจะสไลด์ไหมไม่สไลด์ครับตอนนี้เตะเข้ามา เป็นโอ้ย ป้องกัน
โอ้
เล่นตัวนี้สิ
โอ้แรงเกินครับโทษทีครับโทษทีครับ
ป้าครับมาแล้วมาแล้วส่งต่อส่งต่อส่งกลับหลังไหมไม่กลับ
โอ้
อุ้ย แย่งไม่ได้ครับตอนนี้เตะเข้ามา ส่งข้างอ้าวข้างบน แล้วส่งล่างไม่อ้าวอะไร
เฮ้ยฟาวตรงไหนวะไม่เห็นฟาวเลยนะครับ โอ้ได้ฟาวไปนะครับ เซ็งเลย
เตะครับ ปื้อตอนนี้มองครับตอนนี้เตะโต
ไปนะครับแมสซี่ครับแมสซี่แมสซี่แมสซี่ครับเตะครับโอ้ติดเซฟเตะโอ้เตะไม่ได้ครับเตะ
ส่งต่อส่งต่อครับ ไอ้นี่เตะครับ
ตอนแมสซี่เตะมุมนะครับไม่รู้จะเข้าไหมครับปึ๊บปึ๊บโอ้ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าครับตอนนี้บรรยายเอง ตอนนี้ ใครไม่รู้ครับเขาไปแย่งลูกบอลอ้าว ตอนนี้ทีมเรานะ อะไรวะ ทีมเราก็ ยิงต่อไปส่งต่ออย่างเรื่อยๆครับ
ไปครับไปครับไปยิงครับ
ยิงครับเข้าไปแล้วตอนนี้
เข้าไปแล้วครับ เอาแล้วครับเอาแล้วดูภาพช้านะครับดูภาพช้านะครับ
ดูภาพช้าดูภาพช้าขอแล้ว ตอนนี้ ก็
ดูภาพช้านะครับดูภาพช้านะครับดูภาพช้าไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา
เอาใหม่ตั้งแต่ตอนแรก ครับ
ไปครับไปครับเร็วปึ๊บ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 
เอาฉากตอนนี้แหละ ครับ
ปึ๊บปึ๊บ
วิ่งเข้าไปแล้วครับเตะครับ
ซื้อเข้าไปเลยนะครับ
โกยไม่สไลด์ทำแมวอะไรครับลูกบอลมันก็เดี่ยวครับ
จะแย่งนะครับแย่งนะครับ
แรงยังได้ครับตอนนี้ข้างหลัง
ส่งให้โรนัลโดหรือซีดานเตะเข้าไปปั๊บปั๊บ
ป้าปั๊บ
เอ้ยโรนัลโดเตะนะครับ
เข้าไป สาตอนนี้ครับ
เปเป้ส่งให้โรนัลโดอย่างสวยนะครับ
ตอนนี้3-0 นะ
ไปดูภาพช้ากันเลยนะครับ
แต่ตอนนี้ครับตอนนี้เอาเลย
ปึ๊บ
ส่งอย่างนี้ครับ
ดูครับดูนะครับดูนะครับดูนะครับ
ดูครับตอนนี้ครับ ภาพช้าปึ๊บ
ฟึบฟืบ
เอ้ย
เพื่
โก
อง
รับทำ
น่าจะ ชนเสานิดๆนะครับ
ชนสองนิดๆแล้วก็เข้าครับ
ไปครับไปครับไปครับ
ใครได้เคยดูคลิปนั่นนะอะไรวะ คลิปอะไรไม่รู้
โอ้หมดเวลาครึ่งแรกครับครึ่งหลังมาต่อครับ
ตอนนี้
เดี๋ยวดูทีมก่อนครับอ๋อยังไม่มีใครเหนื่อยครับไปต่อครับ
ครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกยังไม่มีใครเหนื่อย
ลงโรนโดลุยดีครับส่งให้ไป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 ส่งให้โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ส่งให้ใครไม่รู้นะครับอ้าวโดนแย่งเลยครับ ไปครับไปครับโรนัลดินโญ่แรง
นะครับ
ให้โรนัลโดโรนัลโดมงให้เมสซี่โอเมสซี่รับไม่ทัน
ตอนนี้ แย่งไม่ยังสไลด์ไหมครับแย่งมาได้แล้วครับตอนนี้
โอ้ โรนัลโดส่งให้โรนัลโดครับโรนัลโดส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้โรนัลโดนะครับ
แย่งมาได้
โรนัลโดวิ่งมาโรนัลโดวิ่งมา
มันอ่านชื่อตรงไหนเนี่ย ตอนนี้โรนัลโด
ส่ง โอ้โรนัลโดเปิดไม่ดีครับขอโทษทีนะครับ
ครับ19ใช่ไหม
ไปครับไปครับไปครับ
ตอนนี้ใคร พอสอะไรวะ
เปเป้ครับเปเป้ส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้โรนัลโดโรนัลโดวิ่งมาโรนัลโด
โอ้ย 99 โยกกลับหลังไม่กลับ
โรนัลโดโอ้
ส่ง
ติดครับติดครับ
ไม่ได้ ครับ
เมสซี่จะเปิดบุงครับไม่รู้จะเข้าป่ะนะครับ
เอาต่อ แล้วเปิดมุม เตะครับ
โอ้ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าบอกเข้าครับตอนนี้บอกเข้า
เอ๊
เย้
เข้าแล้วครับ
ดูภาพช้ายังตลกอ่ะ
โห โรนัลโดยิงเข้าโรนัลโดโหม่งเข้าไปนะครับโอ้โหเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับ
ดูภาพ ตอนนี้แหละตอน โคตรฮาเมื่อกี้
ดูครับดูครับ
เนี่ยกดก็ไม่ได้
เปเป้ยิงครับ โมงครับทีมเรอัลมาดริดโมงครับโรนัลโดโมงขึ้นไปครับโอ้โกเขาลุกไม่ทันครับ เข้าไปอย่างง่ายเลยครับโอ้โห
แล้วเราก็ไปโดนเพื่อนครับ
โกพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับ
วิ่งต่อไป อันนี้ครับ วิ่งครับเขาแซ่ครับเขาแซ่ครับ เขาแซ่ครับ
โรนัลโดส่งให้เมสซี่เมสซี่เตะยาวโก
เตะโคตร
ไซส์ครับไซส์หน่อยหน่อย
ไปหน่อยๆครับ
มันไม่หน่อยนะครับมันว่าผมมันไม่หน่อยนะ
ตอนนี้ อะไรโร
โรนัลดินโญ่ส่งให้เปเป้เปเป้ส่งให้เมสซี่
นัลโดเหรอ เป้ เอ็มซี่ยังไง
เมสซี่เลี้ยงปึ๊บปึ๊บ ยังไงครับไม่ได้ครับ
เอ้ย สไลด์ไหมครับไม่สไลด์ตอนนี้อ้าว
ส่งให้โกโกเตะไปยาวครับ
โกเตะมาแล้วตรงนี้ครับ
เปเป้ส่งให้เมสซี่เมสซี่รับไปได้หรือเปล่าอ้าวเมสซี่โดนแย่ง
เอาไม่เอา ลูกบอลอยู่นั่นครับตอนนี้ปั๊บเข้ามาอย่างเทพครับแต่ปั๊บไม่เข้าครับโหโดนโกปัดออก
สาส่งสวยครับโรนัลโดหม่งไม่เข้าโกอึดนะครับ
เตะมาแล้วเพเพ่ครับ เปเป้ครับ
โอ้ไม่เข้าครับเซ็งเลยครับ
เม็กซิโกอ่ะเม็กซิโกอ่ะ เม็กซิโกครับตอนนี้
ส่งให้เมสซี่เมสซี่ส่งให้โรนัลโดโรนัลโดเปิดเข้ามายิง เปเป้ยิงครับโอ้ไม่เข้าครับ
โรนโดเอ้ย
90 นาทีนะครับทด1นาทีแล้วนะครับ โห
อ๋อมีครึ่ง
ส่งกลับหลังครับส่งครับส่งครับ
มีบวกนาทีครับมีบวก
โอ้หมดเวลาครับ
ต่อ ทีม
เราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยว ไปดู คลิปต่อไปใน
ดูคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะทำคลิปอะไรนะครับบ๊ายบาย
เกมเดิม